โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็ เรามาอยู่ <coughs> กันใน Game Cookie Run Kingdom นะฮะ ก็ในวันนี้ผมจะมาสุ่ม Gacha นี่เลยนะครับ Gacha ตัวอ่าใน Rate Up Espresso Cookie นะ ก็ ไม่มีอะไรมาก จะสุ่มสัก สามหมื่น เพชร อาจจะไม่ถึง สามหมื่น นะ ก็ถ้าได้ถ้าได้อ่า Espresso ก่อนผมก็จะเลิก แล้วก็ไปสุ่มไอ เขาเรียกอะไรนะ สมบัติเหรอ เออ สมบัติแทนนะครับ เพราะว่าตอนนี้สมบัติผมมัน ไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่สองตัวนี้ <laughs> โอเคนะครับ ส่วนคุกกี้ผมก็มีประมาณนี้นะ อันนี้ก็ได้มาตอนต้นเกม ตอนรี ไอ ดี นะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็สะสมเพชรมา แล้วก็มีเพชรแจก อ่า นี่เลยนะ เพชรแจกปิดเซิร์ฟเวอร์สองวันเต็มๆนะครับ เอ้ย วัน วันเต็มๆนะครับ อ่า เรามารับกันเลยละกัน โอเค มี สองหมื่นเก้าพัน นะ ก็ ไม่ถึง สามหมื่น นะครับ สรุป แต่อาจจะได้ก่อนก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้เลย <laughs> โอเค แล้วก็ไปกันที่ Gacha กันเลยหรือเปล่าล่ะครับผม แล้วก็ทีเผลอไปหนึ่งทีไป อือหือ ยังไม่ทันตีรังฟันแทงอะไรก็กดไปแล้วนะครับผม สูตรที่ เผลอไป นี่มันสูตรเกลือจ้าอีก ชีพหายแล้วครับ สูตรที่เผลอใช้ไม่ได้ผล อันนี้ถ้าไม่ได้ผมสกิปเลยนะ โอ้ยได้ตัวซ้ำมาด้วยว่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยไปหนึ่งอันแล้วนะครับ อืม ขอสุ่มขำๆไปก่อนแล้วกัน โอเค เจอกัน เมื่อกี้คือสูตรที่เผลอไปหนึ่งทีนะ ไม่ได้ก็ กดขำๆไปก่อน อะไรวะ อ๋อ เออ อันนี้ขอเร่งรีบเลยนะครับผม เวลาไม่มีไม่พอ อุ้ย โอเค โอเค <laughs> โอเคนะครับ โอเค ขอ Espresso ตัวหนึ่งก็พอแล้ว ไปกันเลยนะ การกดสิบทีมันก็จะมีความชิบหายอยู่ที่ตรงที่เราเห็นหน้าแม่มดนะครับ ถ้าเราเห็นหน้าแม่มดแบบว่าเกลือจ้าก็คือรู้เรื่องอะ อย่างเงี้ยคือรู้เรื่องนะครับ ขนมเบื้องกระเบื้องแตก มันไม่ลุ้นอะไอ้อย่างเงี้ย skip รอเลย <laughs> โคตรรำคาญ แต่กดแบบทีละครั้งมันลุ้นได้นะครับ เพราะยังไงมันก็ ไม่ได้มีการันตีเหมือนเกมอื่นนะ ที่ว่า สิบมันต้องการันตีอะไรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย สามร้อยมันก็ไม่ลดราคาด้วยนะ สำหรับใครที่มีเวลาว่างแล้วไม่อยากแบบ ครั้งเดียวใจหายอะ แบบว่ากดปุ๊บรู้เรื่องอะ ก็กดทีละครั้งได้นะ ไอ้อย่างงี้มันรู้เลยอะ เนี่ย เฮ้ย สามรอบแล้วนะ โอเคครับ หรือว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งครั้งบ้าง นี่ไงล่ะ กดหนึ่งครั้งไปดิ เฮ้ย ทำเป็นเหมือนเวลาเยอะ โอเคครับ เขาเรียกว่าล้างดวงนั้นแล้วก็สามพันใหม่ <laughs> รวยไงรวย ฮึบ โอ้โห ควรไปล้างไตนะผมเนี่ย ชิบหายแล้วครับ จัดไปดิ โอเคเวลา ขอหาง เออ ได้หางมาก็ดี อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะ อุ้ย ได้ของทองเต็มเลย เอ้ยไม่ใช่ของทองของลุง อะไรก็ไม่รู้นะ ช่างแม่งครับ แล้วก็ไปกันที่ Gacha ต่อครับ มันคือสูตร แล้วเราก็จะได้ Espresso มาในครอบครองนะครับผม ปิ๊ง อุ้ย ชิบหายแล้วครับ เขาเกลือนี้ผมร้องไห้เลยนะ <laughs> สงสัยต้องอัดอะ Espresso อะ ถ้า ถ้าเกลือ โอ้ยตกใจนึกว่าได้ epic เมื่อกี้ เฮ้ย เยอะ เยอะ เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว โอเคครับ หนึ่งครั้งแบบไม่มองนะ เราก็จะได้ลุ้นนะ ได้ลุ้นว่า epic โผล่ไหมครับ อันนี้ผมจะกดให้มันถึง หมื่นสองพัน เฉยๆหรอก ไม่มีอะไร มันจะได้แบบลงตัว โอเค Espresso ได้ปะ อุ้ย ชิบหายแล้วครับ โอ้โห ทำไม ทำไมมันเกลืออย่างนี้ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เรากำลังกดไปนะครับ แล้วเราก็ skip ไปเลยละกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าเราจะได้ไม่รู้ว่ามี epic กี่ตัว แล้วเราก็มาลุ้นกันใน Game นะครับว่า เราจะได้ epic กันกี่ตัวนะฮะ นี่อะไร อ๋อ โอเค มันคือสูตรไง แบบว่าให้เราลุ้นอะ เดี๋ยวเรา มัน เดี๋ยวเรามาเห็นคุกกี้เด้งแล้วมันไม่ลุ้นไง <laughs> เฮ้ย ยังไม่มาอีกเหรอ สงสัยได้ตัวเดียวเอง ตัวเดียวแต่ขอ Espresso ก็ ก็ ก็อุ่นแล้วนะ อุ่นใจ อะไรอะ เฮ้ย ตกใจ โอ้ my god ตัวฟรี ชิบหายแล้วครับ <laughs> ตัวฟรีอะ โอ้โห โอ้ย ได้ตัวฟรีอะ ทำไมมันเกลืออย่างงี้วะ ฮะ skip ไปดิ โคตรเกลือเลย โอ้ อะไรวะ Divide to save command the world ตัวอะไรครับเนี่ย อุ้ย อุ้ย โอ้ย ตัวนี้ก็ดีอยู่ แทงนะครับ <laughs> โอ้แต่อยากได้ Espresso ได้ได้มาก็ดีนะครับ ตัวนี้ก็ tier สูงอยู่นะ โหดอยู่สำหรับ Game นี้ถ้าหาตัวอ่าอะไรวะ ตัวยืนหน้าได้ มันก็จะโหดมากนะ หมายถึงว่าหาตัวเออแทงดีๆสักตัว <coughs> โอ้ย Angel เอาละครับผม skip ไปดีวะ Coffee Magic Stat Guru อุ้ย <laughs> ได้ละครับ โอเค Espresso นะ ตัวใหม่ new โอ้ยสามหมื่นประมาณสามหมื่นนะก็ได้ Espresso มาตัวหนึ่งกับพี่แทงนะครับ แล้วก็ Snowman โอเค แต่ได้ Espresso มาผมก็อุ่นใจละ อย่างน้อยก็ได้มา เพราะมันก็เป็นตัว damage ที่เอามาคู่กับไลโคไรได้ดีนะครับผม แล้วก็ได้แทงมาด้วยนะครับ อย่างนี้ไอ้นี่ก็ตกงานแล้วดี werewolf อะใช่ไหม ตรงนี้มันโหดมากอะเวลายืนหน้านะ โอเคครับ ก็ผลสรุปคือไม่เกลือนะ แต่ก็เล่นเอาหมดตูดนะครับผม <laughs> สามหมื่นกูหมดเลย หมดตูดอะทุกคน คิดดูเอาเลยกัน rate Game เนี้ยไม่มีการันตีด้วยนะ คือแบบชิบหายมากอะเออประมาณนั้นนะครับ ผลสรุปก็คือ ไม่เกลือนะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ผมก็อะไรเขาเรียกอะไรแฟร์ๆนะ ก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายสามหมื่นเพชรนะครับ เพราะเราได้ตัวนี้มาแล้ว ก็คือ Mission Complete นะครับ ส่วนอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ได้อะไรวะ ลดเกราะศัตรูสามหมื่นเอ้ยสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คืออะไร อุ้ย อันนี้คือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปาร์ตี้เพิ่ม damage เหรอ อันนี้คือดีปะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีอันอื่นดีหรือเปล่า ดีกว่าไม่ไม่รู้อะบวกขีดโอเค ก็ประมาณนี้นะ ก็มากดสุ่มให้ดูนะครับว่า rate Game นี้มันสุดยอดขนาดไหนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าน่าจะมีแหละ เพราะเราได้ Espresso นะครับ บ๊ายบาย